ทำบุญมื้อนี้มื้อวันพระใหญ่
เจ้าปิ้นท้องขึ้นเบิ่งไป
ปิ้น ข่อยก็บ่เห็นแม่ปอ
บ่เห็นเลยติ
เออ พ่อใหญ่ยัน
อันนี้ก็บ่เห็น
ข่อยมันหันเบิ่งกันนะ
เอา ให้โชคลูกหลานแหน่เปียง
ไป ไป
พญาเต่า พญาเต่าเพ็ก พญาเต่าหยังน้อ
พญาเต่าเพ็กเต่าทอง
ให้ลูกให้หลานได้โชคใส่สงกรานต์แหน่เปียง อยู่ไสน้อตัวเลข ปู่เต่าย่าเต่าก็เลย มีผู้เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ขยายเบิ่งกันนะ ดูหาเห็นกันนะ เจ้าเบิ่งกันนะ เบิ่งทางท้องกันนะ เอา เบิ่งกัน ไปเบิ่งทางท้องนะ
นั่นมางามคักแต่เป็นสีทองเลยเนาะ
พี่น้องเห็นตัวใดบ่น้อนี่บัดนี้ เห็นบ่
เอาให้มีโชคตัวสงกรานต์
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ผู้ใดนั่งอุ้ยกิน
คือว่าเห็นตัวเลขฮะ
อยากแล้ว
คือว่าให้เห็นแน่
บ่ให้เห็นไก่มีโชค
มางาม ให้มีโชคมี
คันเอาไปเลี้ยงก็เลี้ยงบ่ได้ดอก บ่ฮู้ว่า
บ่เลี้ยงดอก ลาวบ่ต้องเลี้ยงลาว ลาวให้ลาวไปซะ ลาวไป
ลาวมาให้โชค
ตามทางของลาวนั่นล่ะ โอ้ยเนาะ
เห็นบ่
บ่เห็นเด้เนี่ย
ให้ลูกหลานมีโชคเด้อ ปลดหนี้ปลดสิน ได้รางวัลที่หนึ่ง
เอา เจ้าลงวางโลดบาดนี่ ตั้งหน้าไปทางใด
เอาอวยลงสาโลด
อวยนั่น เอาไว้ค่ะ
คุณมัน ฮะ ค่ะ
มันละบ่เห็นตัวเลขเนาะ ต้องเบิ่งโดนๆ นี่เอาไว้นี่ บ่ต้องเอาไปลงไปพุ่นดอก เดี๋ยว
มันสิบ่ไปนำทางดอก มันสิบ่ไปนำทางแต่ติดต่อ
ขอเบิ่งโดนๆ ก่อน
คันมาอยู่นี่จังสิยัง
คาเทียเพิ่นให้เห็น
เมื่อก่อนนี่ข่อยกับพ่อแม่อยู่หนทาง
แต่กี้ก็ไต่เข้าพุ่นแหม ไต่เข้าในเฮือนข่อยแหม ตัวน้อยๆ หนึ่งแหม ชุดนั้นเลขบ้านข่อยออกเลยดิ
ติ
แม่น 36 ออกเลย
มันหันข่อย
เต่าตัวบักน้อย
เต่าทอง เต่าทอง เต่าเพกไง เออ ก็ยังว่านี่แล้ว เจ้าไว้หนาลงให้พุ่นแน่เด้อ
เออ อวยแล้ว อวยนะ
ย่านบักโคตรมันสูง เอาไว้ลง
บ่ สิให้เพิ่นไปเอง เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเอง ข่อยสินั่งเบิ่งอยู่นี่ อันลวกอีหยังให้ข่อยแหน่เด้อ ลวกผักให้แหน่ ไป เพิ่นกำลังสิไป
ไปไป
ให้โชคลูกหลาน นั่นเห็นแต่เจ็ดนั่น เห็นแล้วบัดนี้
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งโลด
เห็นแล้วบัดนี้ เห็นบ่ อยู่โดนๆ ข่อยเห็นเจ็ดล่ะ เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ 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 เจ็ดอยู่ซื่อนี่ นี่ เจ็ดอยู่ซื่อนี่ เจ้าเห็นบ่น่ะ อ้าว พ่อก็ว่าให้เอาไว้โดนๆ ก่อนนั่น
เจ็ดบ่
เจ็ดเด้นี่
นี่ไหม
เจ้าว่าเจ้าเบิ่งเด้อนี่บัดนี้
นั่น นี่ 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 นี่
ตัวนี้มันอีหยัง น่าสิบ่แม่นซะติ 17 นะ แต่ว่าข้อยเห็นน่ะ ตัวนี้ 7 ชัดเลย
มางามคักแท้ มางามคักแท้
7 ชัดเลย
เป็นสีทอง
นั่นเห็นบ่น่ะ
ลูกหลานอายุมั่นยืน คันซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลที่ 1 แน่เด้อ
แม่น ขอรางวัลที่ 1
ขอพญาเต่าทองนี่ล่ะ
7 งาม
ลำบากหลาย ไปท่งไปนามื้อใดก็ปั่นจักรยาน เช้ามื้อแลง
ให้โชคให้ชัยนำกัน
มีโชค
มาให้โชคไปบาดนี้ ลงน้ำเด้อ
ข้ามทางมาก็แค่รถแล่นมา
ลงน้ำ แต่ว่าเห็น 7 นั่น 7 7 เอา 0 ใส่ข่อยว่า เอา 0 ใส่
07 บ่
แม่น เต่าหรือ เต่าเป็นหยัง เต่าเป็น 35 บ่ เต่ากับ 35 น้ำ 35 เนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ มางามแต่คอเพิ่นแหม เห็น 7 งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปย่างให้เบิ่งกันนะ
ย่าง กำลังย่างไปแล้ว
ย่างให้เบิ่งกันนะ
เอา บัดนี้คือบ่เห็นละบัดนี้ 7 เห็นแล้วแต่กี้
โชคโชค
โอ้ นี่เห็นอยู่
มันก็ฮู้จักเว้าอยู่เนาะบักอันนี้
โอ้ย พี่ 3 3 อยู่พี่ นี่ 3 3 อยู่พี่ พี่น้องเอ้ย ข้อยเห็น 3 แล้ว พี่น้องเห็นตัวใดนี่ สิถ่ายลงยูทูบดิ นี่เห็น 7 อยู่ซื่อนี่ 7 อยู่ซื่อนี่ 7 อยู่ซื่อนี่
เอาตัวไหนสรุปมา
นี่ 3 ข้อยว่านี่ 3
37 บ่
37 ก็ได้
เออ เออ
มันอยู่คนละหม่อง
37 17 เนาะ
37 17 37 17 แล้วก็ 07 นี่ สรุป แม่นบ่ปู่ ให้แม่นๆ เด้อปู่ แต่ว่าอยากได้ตัวเดียวนะ อยากได้ตัวเดียวนะ
นี่ทะเบียนรถตัวนี้ 700
จ้า โอ้ย นี่แม่เลข 7 งามพี่น้อง เลข 7 งาม นี่เลข 7 งาม เลข 7 งาม พี่น้องเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อ พญาเต่าเพิ่นขึ้นมาให้เห็น พญาเต่าทอง เต่าเพกบ่พี่น้อง เบิ่งเอานี่ลูก เห็นแต่ 7 นี่อยู่ซื่อนี่ละ 7 พี่น้อง มาเห็น 3 อยู่ซื่อนี่ มันสิแม่นบ่นี่ นี่ 3 ซื่อนี่ นี่ 3 7 อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ 3 7 อยู่ใกล้กัน หนีดำ หนี หนีดำ ดำ ดำ หนี โอ้ย มาตำมือคน พี่น้องเอ้ย ข่อยถ่ายให้หมู่เจ้าเห็นคักๆ นี่ข่อยว่า 3 คักๆ เด้อ นี่พี่น้อง นี่ 3 3 งามเลยพี่น้อง 3 3 กับ 7 อยู่ใกล้ๆ กันอยู่ โอ้ นี่เบิ่งคักๆ แล้ว 7 เด้อค่ะนี่ นี่ 3 นี่ 7 เอา มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่ซ้ำ พี่น้องเอฟซี มื้อนี้เอาพญาเต่ามาให้เบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นไต่ขึ้นมาให้เห็น อยู่ซื่อนี่ก็ 7 คือกัน แต่ว่าจุดดำๆ นี่เป็นอีหยังพี่น้องว่า เป็น 26 บ่พี่น้องบาดนี้ จุดดำๆ นี่ว่าจั่งใดนี่ พิจารณาเอาเด้อค่ะ เอฟซีเอ้ย มื้อนี้เอาพญาเต่ามา เพิ่นมาให้โชคในวันศีลใหญ่ 15 ค่ำ เป็นมื้อวันสงกรานต์เด้อค่ะ เป็นมื้อวันสงกรานต์ วันที่ 12 นะคะ เอาโชคเอาชัยนำพญาเต่านะคะ ผู้ใดเห็นตัวใดทักมาเด้อพี่น้อง ป๊าด 29 อันนี้ก็เห็น 29 อยู่โดนกะหังเห็นเลขบาดนี้ พี่น้องเห็นบ่นี่เป็น 29 วะพี่น้องว่า พี่น้องเห็นตัวใดทักมาเด้อค่ะ อันนี้เป็น 3 แน่ๆ เป็น 3 กับ 7 อยู่ห่างๆ กัน นี่ เบิ่งคักๆ เป็น 25 ก็ได้ หรือเป็น 26 พี่น้อง โอ้ย เอา มื้อนี้เอาโชคเอาชัยนำพญาเต่าทองเด้อค่ะเด้อ เพิ่นไต่ขึ้นมาให้เห็นอยู่เทิงโคกกลางวันแสกๆ ให้ออกเด้อ ปู่เต่า ย่าเต่าก็เลย ปู่เต่าย่าเต่าให้ออกให้เอฟซีได้นำเด้อ ให้เพิ่นส่อง ส่องหาตัวเลขให้เพิ่น ให้เพิ่นเห็น ให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงโชค ใส่วันที่ 16 เมษายน 68 เด้อ พญาเต่าทอง ไปทีนี่บาดนี้ เอาไปบาดนี้ ปล่อยลงน้ำคือเก่า ปล่อยสู่ธรรมชาติคือเก่า เด้อบาดนี้ไปซะ ปู่เต่าย่าเต่าไปซะบาดนี้ เอา ไต่ขึ้นมาให้ลูกหลานเห็น ลูกหลานก็ขอโชคขอชัยเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา ผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งเอา เบิ่งคักๆ แต่ที่แน่ๆ เห็น 7 กับ 3 ไปแล้ว บัดนี้เพิ่นไปแล้ว ไปแล้ว ปล่อยสู่ธรรมชาติเป็นหนองน้ำหรือว่าสาน้อยๆ เด้อค่ะ สาน้อยๆ นะคะ น้ำใกล้เบิดแล้วล่ะ เอา ปล่อยเพิ่นลงสู่ธรรมชาติซะ แล้วก็ให้โชคให้ชัยลูกหลานเด้อ ให้โชคให้ชัยลูกหลานใส่งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 68 เด้อ โชคโชคหมานหมานเด้อ เอฟซีเอ้ย มื้อนี้เอาคลิปของพญาเต่าที่ไต่ขึ้นมา เหยียบรถเหยียบพี่น้อง คันคนบ่เห็นก่อน รถก็สิเหยียบเพิ่น ก็เลยพากันเห็นกับคุณยายคนหนึ่งเนาะค่ะ คุณยายคนหนึ่งเพิ่นเห็นก่อน ก็เลยอยู่หน้าบ้านแอดพอดี อยู่หน้าบ้านแอดพอดีค่ะพี่น้อง เอา ทาง ขอให้โชคให้ชัย มาให้โชคให้ชัยเด้อ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะสรุปเลขให้เบิ่งเด้อค่ะ ปล่อยเพิ่นลงสู่ธรรมชาติแล้ว เดี๋ยวจะสรุปเลข เอา คลิปนี้ เดี๋ยวไปสรุปเลขกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขอสรุปหวยของพญาเต่านะคะพี่น้อง พญาเต่าให้โชค เพิ่นมาให้อยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง เต่าเพ็กนะคะ สีเหลืองทอง กะแอดกะว่าแอดเห็นนะคะ เห็นอยู่ ก็คือเลข 3 อยู่ข้างใต้ 26 อยู่เป็นจุดดำๆ นะคะ 26 ก็ได้ หรือจะกลับหัวเป็น 29 ก็ได้นะคะ ก็เลยบ่แยกแยะให้ ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะ ส่วน 326 เฮาตัดเล่นก็เป็น 36 ก็ได้เด้อค่ะ 36 จะเป็นเลขบ้านแอด แล้วก็ออกไปแล้วงวดวังหันนะคะพี่น้อง คือ 36 หรือจะมาเป็น 63 นะคะ หรือจะเป็น 26 หรือจะเป็น 29 เด้อพี่น้อง เบิ่งเอานำเด้อค่ะ ส่วน 35 นี่แอดว่าเต่าเป็นนาม 35 นะคะพี่น้อง แอดก็เลยเอา 35 ไว้นำ เห็นอีกหม่องหนึ่งก็คือ 71 แต่บ่ได้ขึ้นตัวเลขให้เบิ่งนะคะ มีแต่เว้ากันนะคะ กับคุณยายคนหนึ่งนะคะ 70 นี่ก็เว้ากันว่าเห็นเลข 7 ก็เลยเอา 0 มาใส่ค่ะพี่น้อง เอา นี่ก็เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 68 คือพญาเต่าเพิ่นมาให้เห็นนะคะ คาเทื่อมันแม่นของเพิ่นนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ อยู่โตของเพิ่น พี่น้องเห็นโตใด พี่น้องมักโตใด พี่น้องก็จัดนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานในมื้อวันสงกรานต์นะคะ เพิ่นมาวันศีลใหญ่ค่ะพี่น้อง มื้อวันที่ 12 นี่ล่ะค่ะ เอาโชคโชคหมานหมาน งวดประจำวันที่ 16 เม.ย.68 นะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ